ถึงยาย
หลานเราจังได้เป็นตาฮักแท้ ผู้ใดก็ถาม โตละเท่งตอนใจนะ
นี่พี่น้องกินข้าวอีกแล้ว
สองเทื่อก็บ่เห็นมาเลย
เออ
เห็นได้ไอ้นุชว่า
อ๋อ
ไอ้นุชมา
มารอบนี้ได้เห็นปลาไหลแล้ว ปกติแบบบ่ค่อยได้เห็น นึกว่าเขาจ้างไปถางทีสันเด นึกว่ายายเรียบจ้างไปถางที
ว่าอันยายเรียบกับยายด่างเขาสิเกษียณแล้ว เขาสิเกษียณแล้ว กำลังบ่หลายแล้ว
เออ
เว้ากันอยู่ เอ้า เพิ่นคือว่าเอิ้นเฮายายดาว่านะ ยายดาว่าเฮาไม่
คุณยาย มายายดากลับมานี่ มายายดามานี่
แต่ยินแต่ว่าไปเบิ่งหมอลำซุมื้อซุมื้อ
แทนคุณมานี่เร็ว แทนคุณมานี่เร็ว มาฝั่งนี้ หอมมานี่
อาอินบ่มาติล่ะ
มาเปล่า มา
อาอินบ่มาติ
อุ๊บปึ้ม นั่งตัก
หอม เดี๋ยวนี้ไม่ทักทายยายเลยนะ ทำเป็นหยิ่งนะ
ปีใหม่
แม่ไปพุ่น ไปพุ่น
ฮะ โอ้ย
อ่ะ สุขสันต์ปีใหม่ครับ สุขภาพแข็งแรงนะลูก
สวัสดีครับ
เฮงเฮงปังปัง สุขสันต์ปีใหม่ครับ อู้ ก็เห็นเลยนะครับเลย
อันนี้ไม่ต้องบอก
เห็นตังค์แล้วครับเลย
ได้กินแล้วไม่ต้องบอก
เออ
เห็นว่ากันเห็นกัน
เออ เห็นตังค์แล้วครับเลย
เห็นบอกอ่ะ
สุขสันต์ปีใหม่ ให้คุณยาย 5,000 สุขภาพแข็งแรง
ได้หลายแล้ว ร่ำๆ รวยๆ เด้อลูกหลานเลย จะปล่อยถิ่มกันเด้อ อยู่นำกันเด้อกัน
ปีใหม่พี่น้องนะครับ ผู้เฒ่าผู้โถ
มึงกันแลกกันเด้อหล่าเอ้ย
ครับ
ให้เจ้าหาให้เขาสิให้นำ
อ่ะ
กันจะ
สุขสันต์ปีใหม่
โอ้ยหล่าเอ้ย
จะถิ่มกันเด้อหล่า
สุขสันต์ปีใหม่ผู้เฒ่าผู้แก่
กันเลี้ยงเด้อหล่าเอ้ย ครับ มีแต่คนฮักคนหอมเด้อ แม่น ยายก็ฮักคือเก่าเด้อ
นี่แหละพี่น้องความสุขผู้เฒ่าเนาะ กลับมาบ้านได้
เออ
มีลูกมีหลานมาเยี่ยมมายาม
เปิดไปได้ชีวิต
เออ
โอ้ย
แม่น
หลานเฮาเกิดมาก็ไม่มีวาสนาดี เว้าอยู่ผู้เดียวเด้อ บ่เว้ากับลูกเด้อ เว้า
สันต์ปีใหม่ สุขสันต์ปีใหม่ แข็งแรงคือเก่านั่นล่ะ
แข็งแรงเด้อล่ะ เอ้ย ไหลๆ มาเลยเทมาคือเก่า
ครับ สาธุ
สาธุ
ความสุข
ไปใส่กับบ่ลืม
ไปไป
โอ้ย จะมัน
นี่แลกมาแจกอันผู้เฒ่าพี่น้อง เห็นผู้เฒ่าก็แจก
หลานคือว่าไปเขาวงหมอลำเลย
ฮะ หลามีซิงเกิลอยู่ เอาไปวิ่ง
โอ้ยเนาะ
เอามาฝาก
ให้ยาย
ฝากยายไว้
เป็นหมอลำ
บอกนะ
ได้ยินข่าวว่า
เอามาฝาก
เออ ฝากภาพยนตร์คายอ้อหน่อยครับ บอกฝากภาพยนตร์คายอ้อ น้องดิวแน่
ฝากภาพยนตร์
เอามาฝากยายไว้
น้องดิว
มันสิหาย
ขอให้น้องดิวดังๆ เด้อ มีแต่คนฮักคนแพงเด้อ
ค่ะ
คุณป้าบอก
บุญวาสนา
อ่า
ที่รักของป้าที่สุด
ปัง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  ขอบคุณครับ นี่ อันนี้ก็แม่เลขานะครับ ค่ะ อันนี้คุณแม่เลขา
โอ้ สวัสดีค่ะ
แม่เลขาพี่ดิวก็กลับมากับบ่ลืม
ค่ะ บ่จังได๋ก็บ่ลืม
เออ
ค่ะ
ครับ
เอาย้ายไปใส่นะเฮียนเนี่ย บ่เห็นติ
บ่อยู่
เออ บ่อยู่
เล่นอยู่วัด
สุขสันต์ปีใหม่ครับ
เล่นอยู่วัด เออ ย้ายก็บ่อยู่ อยู่วัด
เอ๊ะ
นั่นก็น่าเอาไหน
อ่า เป็นไรอ่ะ นี่แหละพี่น้อง หนึ่งวันพันเหตุการณ์ อันนี้พี่สาวเอื้อยผันมานี่ มา สุขสันต์ปีใหม่
สาวพันธุ์คนสวย
พี่สาว อู้ ตอนนั้นไปสอนอีหยังกับน้องดิว แมงอีหยัง
แมงอีเต่า
แมงอีเต่า ตะกี้นะเขาไปลักบักม่วง สมัยน้อยๆ ไปลักบักม่วงกับชาลิสา เอื้อยผันแล่น สูไปลักบักม่วงไผ เออ
น้องบักยอ
สุขสันต์ปีใหม่
ไหว้ด้วย
มีความสุขมากๆ ร่างกายแข็งแรงคือเก่า เอื้อยข้างบ้านพี่น้องนะครับ
ให้น้องดิวด้วย
กำลังใจ
หันหน้าไป
อวยพรเป็นบ่
อวยแบบไหน
บ่เป็น
บอกว่า เขาเรียกอะไรอะน้องอะ
เออ
น้องไง
มีความสุขหลายๆ ว่าจั่งซี้แค่นั้นแหละ
มีความสุขหลายๆ
เออ นี่แหละกำลังใจ กำลังใจพี่ๆ ครับผม เอามาสิให้คุณยายอวยพร ยายข้างบ้าน ลอดแข้งลอดขา สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สุขสันต์ปีใหม่
โอ้ย เจริญเจริญเด้อ มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ ครับ ร่ำรวยร่ำรวยเป็นล้านล้านหมื่นหมื่นล้านเด้อ
ป้าวง สุขสันต์ปีใหม่
ร่ำรวยร่ำรวย
สุขสันต์ปีใหม่ครับ เฮงๆ ปังๆ สุขภาพแข็งแรง อยู่นำลูกนำหลานไปโดนๆ
เออ คือกันนั่นล่ะ
นี่ ลูกน้องชายนี่ เมื่อกี้อันปันได้แล้ว สุขสันต์ปีใหม่ ค่ะ สุขสันต์ปีใหม่ครับ
บาย ปัน บ๊ายบาย
สุขสันต์ปีใหม่ครับ สุขภาพแข็งแรง
ร่างกายแข็งแรง อยู่เย็นเป็นสุข เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรไปนาน
ๆ ขอบคุณหลายครับ ขายอ้อ ขายอ้อ นี่พี่น้องไง
เดี๋ยวเบิ่งอยู่หั่นเปิดว่าเอา
เดี๋ยวปีนี้ล่ะ ปีนี้ได้ฉาย เดี๋ยวแบบไปเบิ่ง
รอติดตาม
ต้องรอติดตาม รอติดตาม
เห็นอยู่ว่าเพิ่นกินข้าวแกงมันไปเรียก
สุขสันต์ปีใหม่เด้อพี่น้องนะครับ มีความสุขหลายๆ ในวันปีใหม่
โอ้ย ขอบคุณหลายๆ จ้า คือกันนั่นล่ะ
งวดที่มานี่ ถูกรางวัลที่ 1 เด้อ
จ้า
ซื้อบ้านเลขที่ไว้เด้อ ในยาดมฝันงวดว่าฝันดีอยู่เด้
ได้ ได้ครับ ได้ น้องอะไรนะ
น้องน้ำ
แทนคุณได้แล้ว น้องอะไรนะ เพื่อนชื่ออะไร
ชื่ออะไรครับ สวัสดี
ครับ
มือแข็งอ่ะ
จำพี่ดิวได้เปล่า
จำได้ค่ะ
หนูชื่ออะไรนะ ชื่ออะไร จำชื่อไม่ได้
ชื่ออะไร
พัตเตอร์
พัตเตอร์ ครับ พัตเตอร์ ปีนี้อยู่ ป.ไหนแล้วครับ
อยู่ ป.ไหนครับ
ปีนี้อยู่ ป.5
ป.
อยู่ ป.5 ครับ ต้องมืออ่อนๆ
อ๋อ พัตเตอร์ ป.5 แล้วเหรอ แป๊บเดียว
ลูกไอ้ตาล
ป.5 เหรอ
ป.5 เหรอ
เออ
โอ้โห
โตไวมาก
เออ สุขสันต์ปีใหม่ อาเตอร์เอาไปกิน กินหนมครับ กินหนม สุขสันต์ปีใหม่
ครับ
ครับ เรียนหนังสือเก่งๆ นะลูก อันนี้ลูกของเพื่อน ลูกของเพื่อนน้ำตาลแสนมาศ เพื่อนชื่อน้ำตาลแสนมาศ ลูกเพื่อน พ่อเขาเสียตั้งแต่ตอนเด็กๆ อะทุกคน เนี่ย น่ารักมาก เรียนหนังสือเก่งๆ นะลูก ไปเล่นกับเพื่อน
เรียนหนังสือเก่งๆ
นี่ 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 มีอีก มีอีก อ่ะ อันนี้ใคร อันปัน อันปันลูกมาจากไหน
ไปเอาเงิน
อุ้ย ยังก่อ อะไรนะ บอกเพื่อนอะไรนะ บอกหมู่ไปเอาเงินพะนา มานี่
มานี่ก่อน
ตัวแสบ ไปเอาเงินพะนา เรียนหนังสือเก่งๆ ทำไงคะ ทำไงก่อน เขินอาย แต่มานี่พี่ดิว พี่ดิวอวยพรให้ อันนี้ก็ลูกไอ้น้อง
เนี่ย น้องอั๋น
ลูกน้องสวยมาก ปีนี้กี่ขวบแล้วคะ จักขวบแล้ว 6 ขวบ อีหล่าอยู่ ป.ไหน อนุบาลไหน ป.1
3
อนุบาล 3 แล้วค่ะ
อนุบาล 3 ค่ะ สวย
ผมสวยมาก นี่แหละพี่น้อง กลับบ้านกลับซองพี่น้อง ให้กำลังแรงใจเด็กๆ น้อยๆ ทั้งเด็กน้อยทั้งผู้เฒ่า เด็กน้อยก็ให้น้อยล่ะ เพราะว่าเขาใช้บ่ค่อยเป็น แต่ว่าผู้เฒ่ามันค่าน้ำค่าไฟมันหลายพี่น้อง หนี้ ธ.ก.ส. ก็หลาย ฮักหลาย นี่พี่น้องนะครับ กินข้าว นี่ต้มปงต้มปลา อันนี้ยำแหนม อันนี้คอหมูย่างนี่ กินกับคุณป้านะครับ กลับบ้านมาก็จังซี่ล่ะพี่น้องนะครับ บ้านเฮาบ้านๆ นะครับ ผู้ใดบ่มีเงินก็กลับมาโลดพี่น้อง พ่อแม่เพิ่นก็ฮักคือเก่านั่นล่ะ เพิ่นก็ขายข้าวอันส่งค่ารถคือเก่านั่นล่ะ กลับมาเลยแฟนคลับนะครับ เอ้า หัวเราะ <laughs> เพราะว่ามายามใดให้ขายข้าวให้ตลอดบ่
แม่น ขาลงไปบ่มีเด้
ขายข้าวให้ตลอด เออ
ขาลงไปกระเป๋า
ทั้งขายข้าวให้ ทั้งสีข้าวให้ เออ นี่แหละพี่น้อง ความสุขบ้านๆ เฮานะครับ มากินต้มปลากับพี่ดิว ต้มปลา พี่ดิวไปธนาคารมา แต่งโตวหล่อจักหน่อยมื้อนี้ เพราะว่าไปเบิกเงินมาให้ผู้ทงผู้เฒ่านะครับ เห็นผู้เฒ่าก็แบบแจกจ่ายไปปีใหม่ ผู้เฒ่าหาบ่ได้เหรอเด้ เฒ่ามามีแต่กระดูกกระเดี่ยว บ่ได้เหรอเด้เนี่ย เนี่ย อยู่เพราะเป็นกำลังใจผู้เฒ่าผู้โถพี่น้องนะครับ
เจ้าสิขึ้นเจ้าใส่ไปใส่
เนี่ยเห็นปะ เขานั่งโซเลกันมีความสุข ฝากครีมไข่มุกน้องดิวนะครับ
ค่ะ ขอบคุณ
ครีมไข่มุกน้องดิว
ครีมไข่มุกน้องดิวนะคะ
ครีมไข่มุกน้องดิว
ฝากครีมไข่มุกน้องดิวนะ ยาย 72 แล้วค่ะ เนี่ยหน้ายังเด้ง
ยายขายของเป็นว่ะ ครีมไข่มุก ครีมไข่มุก
ใครก็ชมว่า โอ๊ย ทำไมยายไหล 72
เออ เออ แฮปปี้
เพราะว่ายายแต้มมาบ่ได้จ้ะ เนี่ยอันครีมครับ